สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ช่องอิงดาวก็ ว่างงานนะคะ พอดีไปธุระเพิ่งกลับมาช่วงบ่าย ก็มาทำน้ำอีกแล้วนะคะ น้ำมะนาวโหนะคะ มะนาวโห เพื่อสุขภาพหรือ ไลโพโซม ของเซลล์นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นอาหารเซลล์นะคะ เป็นไลโพโซม ซึ่งดีต่อสุขภาพมากๆเลย คนพูดก็ทานบ่อยนะคะ ทำเผื่อ พี่ๆน้องๆด้วยนะคะ ช่องอิงดาวจะมองว่าใครทำงานหนักแล้วก็ใช้ ชีวิตซึ่งสุ่มเสี่ยง ไม่ค่อยทานน้ำผลไม้หรือว่าไลโพโซมให้แก่เซลล์ของตัวเองนะคะ เราก็จะไปเอาไปให้นะคะ เอาไปให้ทาน ซึ่งเป็นประโยชน์ค่ะ ยิ่งเป็นลูกเป็นหลานด้วยแล้วก็บังคับให้ทานนะคะ หนึ่งชาดาวอินคา สอง น้ำ ผลไม้หรือว่า ไลโพโซมของเซลล์ของมนุษย์ ซึ่งมันจำเป็นมาก ที่จะต้องดื่มเข้าไปเพื่อเซลล์ของเราจะได้แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บป่วยนะคะ เราจะได้ไม่เจ็บป่วย ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ช่องอิงดาวทานแล้วก็ รู้สึกแข็งแรงนะคะ แข็งแรง ร่างกายแข็งแรงดี เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยมาก ก็เป็นปกติธรรมดา งั้นขอลงคลิปก่อนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ แต่มีประโยชน์แน่นอนค่ะ ถ้าใครทำตาม มีประโยชน์แน่นอนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงมะนาวโห่ออกเยอะ ก็ สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายจากโควิดนะคะ